เลยครับพ็อปพ็อปไหลแล้วจังหวะนี้แดเลไขว้ต่อมาพ็อปได้ลองยิงดูแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยเลยครับหนึ่งต่อศูนย์และการประสานงานกันที่ยอดเยี่ยมเลยครับของสองผู้เล่นต่างชาติครับ เอส ซี เมืองทองครับขึ้นนำ บี จี ปทุมไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
อยู่ตรงนี้โปรดิยาแหวกมาล็อกล็อกแล้วยิงลูกนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยครับโอ้โห การท่าเรือ เอฟ ซี ตีเสมอได้จากเนลสันโบนิยาครับ แล้วให้มาที่อดิศักดิ์ไกรสอนยิงดื้อๆโอ้โหตรงตาข่ายเลยครับ โอการท่าเรือ เอฟ ซี ได้ประตูตีเสมอจากอดิศักดิ์ไกรสอนครับ
ออกมายังไม่ได้ครับผูกติดกันอยู่ ต้องสกัดออกมาก่อนครับทางราชบุรีพยายามวิ่งกดดันลองจิวถึงบอลก่อนเอาแล้วมีโอกาสเข้าไปดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูแตะหลบออกข้างไปไกลครับลูกนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหขึ้นนำมาอย่างรวดเร็วจริงๆครับเพียงสองนาทีเท่านั้นนะครับ
หลบไปสองทีไปถึงสุดเส้นหลังแล้วไม่มีเหลี่ยมจะเปิดโยนมาจังหวะนี้ แล้วลองยิงกับโกชีแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหบอลเสียบตาข่ายเข้าไปครับระยอง เอฟ ซี ออกนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากโกชิโอคุโบะครับ